วันนี้นะครับเราอยู่ที่บ้านโคกตัดทองตำบลค้อเขียวอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครนะครับ บ้านโคกตัดทองนะครับเป็นหมู่บ้านสามธรรมธรรมชาติธรรมะและวัฒนธรรมนะครับ บ้านโคกตัดทองนะครับได้ข่าวมาว่าเขาทำขนมอร่อยมาก ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าขนมมันคืออะไรเพราะฉะนั้นตามไปดูกันเลยครับ เอาละครับวันนี้ผมก็อยู่กับกลุ่มแม่บ้านทำขนมบ้านโคกตัดทองนะครับคุณแม่มีขนมอะไรบ้างครับ
อันนี้ข้าวเกรียบปรุงรสเด้อจ้า
กล้วยตากค่ะ
นางเล็กค่ะ
ว้าวถ้างั้นผมขอชิมหน่อยได้ไหมครับ
ชิมเลย
จ้า
งั้นอันที่หนึ่ง
ข้าวเกรียบปรุงรส
ข้าวเกรียบปรุงรสค่ะ
ขอชิมหน่อยนะครับ
รสชาติเป็นยังไงแซ่บบอ
ว้าว กรอบอร่อยมากครับคุณแม่ งั้น
อันนี้นางเล็กจ้ะนางเล็ก
นางเล็กค่ะ
นางเล็บอ๋อขอชิมหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
กรอบปะ
หอม
อร่อยไหม
กรอบอร่อยครับ
กล้วยตากกล้วยตาก
กล้วยตาก
กล้วยตากนะครับ
หอมหวาน
ว้าวกรอบหอมอร่อยทุกคำเลยนะครับคุณแม่ไม่ทราบว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้างครับ
ใส่วัตถุดิบจากชุมชนเฮานี่แหละค่ะ
โอ
ปลูกเอง
ปลูก้เองค่ะ
ค่ะ
ผมขอไปดูได้ไหมครับคุณแม่
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะครับไปดูกันเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนกล้วยคุณแม่ลำแพนแล้วนะครับ คุณแม่ครับต้นกล้วยต้นใหญ่ขนาดนี้ปลูกมากี่ปีแล้วครับคุณแม่
3 ปี
3ปีแล้วป่ะครับ
ปลูกมา 3 ปีจ้ะ
ครับอันนี้เราใช้ปุ๋ยอะไรครับคุณแม่
ปุ๋ยเคาะ แม่ก็เลี้ยงงูพร้อมแล้วก็เลยเอาขี้มันมาใส่ มันก็เลยงาม
แล้วทีนี้เนี่ยคุณแม่มีเกณฑ์แบบการเลือกกล้วยไปทำขนมไหมครับคุณแม่
เราต้องเลิกอันที่มันแก่จัดแล้วเราก็ไปบ่มสุกง่อมมันนะ
ให้มันเป็นลูกแบบสีเหลืองๆก่อนเหรอครับ
จ้าฮะล่ะที่มันเป็นเรื่องๆนะ
อ้าวคุณแม่ครับแล้วแบบนี้ใช้ได้ไหมครับคุณแม่
บอมันบ่ทันซึ้งมันบ่ทันเต็มที่มันต้องแก้จัดกว่านี้นะคะจึงได้มาบ่ม
เห็นไหมครับคุณผู้ชมกว่าที่เราจะได้ทานขนมอร่อยๆนะครับชาวบ้านที่นี่เขาดูแลและพิถีพิถันในการคัดเลือกกล้วยนะครับ คุณแม่ครับคุณแม่มีวัตถุดิบอื่นในการทำขนมอีกไหมครับ
นี่จ้ามีมันฟักทอง
ฟักทองเลยครับลูกใหญ่ไหมครับคุณแม่
ไง
พาผมไปดูได้ไหมครับ
จ้า
ครับผม เอาละครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนฟักทองของคุณแม่แล้วครับ เอ๊ะคุณผู้ชม ผมมีอะไรจะให้ดูครับ นี่ครับผมฟักทองลูกใหญ่ๆเลยนะครับผม คุณแม่ครับฟักทองลูกขนาดนี้ทำขนมได้ยังครับ
ได้แล้วพอดีแซ่บไปซ้ำนี่
จริงๆเหรอครับคุณแม่
มันเต็มที่
ผมอยากให้คุณแม่เอาฟักทองลูกนี้ไปทำขนมให้ผมกินจังเลยครับ
ไปเอาไปเฮ็ดกันกินอยู่เฮือนเลย
จริงนะครับคุณแม่คุณแม่นำทางเลยครับผม
จ้า
ไปกันครับคุณผู้ชม แม่พาผมมาทุ่งนาทำไมครับ
มาเบิ่งเขาหน้าแม่ อันที่เฮาสิเอาไปเฮ็ดข้าวอัน นางเล็ดน่ะ
อ๋อครับแล้วเราแบบเอาข้าวคนอื่นมาทำไม่ได้เหรอครับคุณแม่
บ่ย้านเขาใส่สารเคมี เพราะว่านาแม่นี่ปลอดสารเคมี
และนี่แหละครับคุณผู้ชมจึงทำให้ขนมของกลุ่มแม่บ้านทำขนมบ้านโคกตัดทองนะครับสะอาดอร่อยและไร้สารเคมีนะครับ คุณแม่ครับผมอยากไปทำขนมแล้วครับคุณแม่
ไปค่ะ
พาผมไปทำตอนนี้นะครับ
จ้า
ไป เอาละครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่กับวัตถุดิบทั้งหมดแล้วนะครับผมอันนี้คือ
ฟักทอง
ฟักทองนะครับฟักทองเอาไว้ทำอะไรเอ่ย
ข้าวเกรียบ
ข้าวเกลียบนะครับชิ้นที่สองนั่นก็คือ กล้วยเอาไว้ทำอะไรครับ
กล้วยตากจ้า
กล้วยตากนะครับชิ้นที่สามก็คือ
ข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวเหนียวไว้ทำอะไรครับคุณแม่
นางเล็ดค่ะ
ครับผม เอาละครับคุณผู้ชมหลังจากนี้เราไปดูวิธีการทำกันเลย เอาละครับเรามาดูขั้นตอนการทำข้าวเกรียบกันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกคุณแม่ใส่อะไรบ้างครับ
แป้ง4 ถุงจ้า
แป้งนะครับ4ถุงแล้วต่อไปอะไรเอ่ย
และเกลือ 2 ช้อน
เกลือ2ช้อนนะครับ
ช้อนโต๊ะ
ช้อนโต๊ะโอเค ต่อไป
ตาล2 ขีดครึ่ง
น้ำตาล2ขีดนะครับ
ผงฟู
ผงฟู โอเคครับผง
2 ช้อนซอกไป2 ช้อนจ้า
2ช้อน ขั้นตอนต่อไปนะครับคุณแม่จะนำฟักทองไปทำอะไรครับ
นำไปนึ่งแล้วก็มาปั่น
ครับ
ปั่นแล้วก็มาต้มใส่น้ำต้มแล้วก็จะได้น้ำแบบนี้
อ๋อ
ก็เป็นน้ำอย่างนี้แหละ
ครับผมแล้วต่อไปทำยังไงต่อครับ
เอาไปผสมแป้ง
คุณแม่
จะมาใส่เป็นส่วนผสมของแป้งแล้วก็จะนวด
ครับผม
เทลง อ้าวหนึ่ง
1นะครับ
สอง
คุณแม่ผมขอลองทำดูได้ไหมครับ อย่างนี้ใช่ไหมครับคุณแม่
นวดแป้งเลย
นวดแป้งเลยเหรอครับ อ๋อโอ้โห สุดยอดครับท่านผู้ชม ว้าว เอาละครับหลังจากที่นวดแป้งเสร็จแล้วนะครับรูปร่างหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับคุณแม่ครับ รูปร่างหน้าตาประมาณนี้ต้องผ่านกระบวนการยังไงบ้างครับคุณแม่
เอาไปนึ่ง
นึ่ง
จ้ะนึ่งให้มันสุก
ครับ แล้วเราก็มาปั้นให้เป็นรูปแบบนี้นะครับแล้วขั้นตอนต่อไปล่ะครับคุณแม่
แล้วก็มาหั่นอย่างนี้ค่ะ
คุณแม่หั่นให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ส่วนที่มันเป็นสีอื่นๆนะครับมันก็จะเป็นจาก ส่วนผสมอื่นนะครับมันจะให้เป็นสีขาวหรือว่าสีม่วงนะครับตามที่สีของมันนะครับ ครับหลังจากที่นำไปตากแดดเสร็จปุ๊บนะครับรูปร่างหน้าตานะครับก็จะมาประมาณนี้ แต่ว่ากลุ่มแม่ๆครับเขามีขายนะครับถุงละ50 บาทได้เยอะเลยนะครับผม พอทอดเสร็จปุ๊บนะครับหน้าตาเขาก็จะออกมา ประมาณนี้แล้วเราก็จะเอาไปผสมกับผงปรุงรสนะครับ ทางนี้เลยครับ เขาก็ใส่ผงปรุงรสทั่วไปนะครับแล้วก็ทำยังไงต่อครับคุณแม่
เขย่าค่ะ
อ๋อผมอยากลองเขย่าได้ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้คือปิดมิดชิดแล้วนะครับเขย่าเลยนะครับ
จ้าเขย่าเลย
โยกโยกโยกนะครับโยกเข้าไปนะครับ พอเขย่าเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะได้หน้าตามา แบบนี้เลย หอมกรอบอร่อย ไว้ใจคุณแม่เขาครับ ต่อไปนะครับคือวิธีการทำกล้วยตากนะครับ คุณแม่ครับเรามีวิธีการทำยังไงบ้างครับ
นำกล้วยมาปอก เปลือกออกแล้วก็ใยออกพร้อม
เปลือกออก
ก็ ดึงใยมันออกให้มันหมด
ดึงใย มันออก
ก็นำไปตาก
คุณแม่ครับหลังจากที่เราปอกกล้วยเสร็จปุ๊บเราไปทำอะไรต่อครับคุณแม่
นำกล้วยไปตาก4 วันวันละ8 ชั่วโมง มันแห้งมันจะเป็นอย่างนี้นี่
นี่นะครับคุณผู้ชมหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ คุณแม่ครับแล้วกล้วยคุณแม่มีความพิเศษยังไงบ้างครับผม
ปลูกแบบอินทรีย์ความหวานจากธรรมชาติ
ว้าว
ของกล้วย
ว้าวน่าลองมากผมขอลองเลยนะครับคุณแม่
จ้า
นี่นะครับคุณผู้ชม อร่อยจริงๆครับ และนี่นะครับผมก็คือขนมนางเล็ดนะครับเราจะมาดูวิธีการทำกันนะครับผมคุณแม่ครับขนมนางเล็ดทำยังไงครับคุณแม่
เอาข้าวเหนียวไปแช่น้ำแล้วก็มานึ่งนึ่งแล้วก็มาใส่พิมพ์อย่างนี้ ใส่พิมพ์แล้วเอาไปตากแดดแล้วมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ
หลังจากที่เป็นแบบนี้นะครับแล้วไปทำยังไงต่อครับคุณแม่
แล้วก็จะนำขนมไปทอดค่ะ
และนี่นะครับผมก็คือหน้าตาขนมนางเล็ดของกลุ่มแม่บ้านทำขนมบ้านโคกตาดทอง และเอาไปแพ็คใส่ถุงนะครับผมแบบนี้เลยอร่อยอร่อยน่ากินเลยครับผม ต้องขอขอบคุณโครงการพัฒนาศักยภาพผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อยกระดับรายได้หมู่บ้านสามธรรม บ้านโคกตาดทอง ตำบลค้อเขียว อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครครับ และที่สำคัญผมได้มาค้นพบขนมสุดแสนอร่อยของหมู่บ้านโคกตาดทอง ไม่เชื่อมาลองชิมขนมเหมือนผมกันนะครับ